สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมในตอนนี้ครับเออจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศครับ เป็นไทยลาวกัมพูชามาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดเกาหลีญี่ปุ่น อันยองอาเซโยโอไฮโอโกไซมาซื้อมาครับมื้อนี้ นี่เลยครับ ของแท้เลยครับมื้อนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นครับยั่วๆเลยครับมื้อนี้กุ้งแบบตัวใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ มาครับมื้อนี้บ่ต้องบ่อะไรห้างครับคือเก่าครับตามสไตล์อ้ายหนุ่มดูดีครับ แก่กันครับแก่ข้าวกัน มาครับแซ่บๆกันนะครับพี่น้องห้องมื้อนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นครับ สุดยอดเลยครับสูตรนี้กุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆครับ ครับก็เรื่องก็ขออนุญาตพี่ญาติน้องแกะข้าวกันนะครับ อืม มาครับแซ่บๆกันครับกับเมนูมื้อนี้กุ้งอบวุ้นเส้นครับ ครับ ลุยเลยหน่อยถึงหน่อย นี่ วุ้นเส้นอุดไม่ไม่สดๆร้อนๆเลยครับ อืม อืม เดี๋ยวนะครับ อืมอืม ยอดครับมีน้ำซุปครับ น้ำซุป ต้มกระดูกหมูอยู่ทางหลัง เดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนะครับมื้อนี้เราเน้นเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นครับ แซ่บเหมือนครับ พอดีป่ะอืม สูตรเด็ดเลยครับสูตรลับ สูตรเด็ดเป็นนุ่มดูดี อืม
อืม
เจอกับปูพอดี
ปูอยู่ไส
เจอกับกุ้ง อืมขอโทษครับ น้องกับชิ้นน้อยนุ่มดูดีเว่าผิด มาครับแซ่บกันครับ ครับเส้นเหนียวๆนุ่มๆเลยครับ เส้นนี้ต้องแช่ มีสูตรด้วยครับแต่ถ้าแช่บ่ดีนี่มันสิบ่เหนียวครับมันสิเละไปเลยครับ ครับกับส่วนนั้น อืม น้องนิดหน่อยบ่มีน้ำปัดอืม
นี่น่ะ
มาบ่
อืม ขอนี่
อืม ครับ พริกหวาน แจ่มแซ่บครับ มาครับแซมกันครับ
ยัง
กระดาษอยู่หลังมือวะ
บ่อืม
บอกหรอกครับ ครับเลยเลยครับ นี่ครับ หอมๆขิงเลยครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ขอ ขอใส่เส้นก่อนนะครับกุ้ง <laughs> จักหน่อยครับ <laughs> ได้นะครับ โชว์คนดีเลย นี่ครับกุ้งนี่หนวดกลางหยังเลยหนวดอะไรครับ อยู่วันอยู่ยั่วเลยครับ แซ่บกันครับ มันนี่แซ่เส้นได้พอดีมาก เส้นบ่ บ่บ่ บ่เละครับเส้น เหนียวนุ่มพอดีเลยมื้อนี้ อืม กุ้งเอาไปด้วย ตอนหลังครับตอนนี้กินเส้นก่อน โอ้ยกุ้งมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยสวรรค์ครับ เดี๋ยวครับ ผัดเสร็จใหม่ๆร้อนๆโอ้แซ่บครับ โอ้เอาท่า ท่าปลาเลีย มาครับวันนี้เรามาลุยมาลุยกุ้งกันครับ <laughs> แต่ก่อนจะลุยกุ้งก็ต้อง แกะข้าวกุ้งนะครับ นะครับ ตัวนี้เลยตัวแรกแห้งมัน อุ้ยมันเยิ้มๆเลย ครับ โอ้เนื้อไม่อยากเต็มมันเลย เนื้ออยากเฝ้าอยู่เนื้ออยากเฝ้าอยู่ครับมันไม่ค่อยเต็มมันเลย
มันอัดฟิน
อืมมันเป็นกุ้งอาร์ติสครับ แต่ว่าก็อร่อยครับแต่ว่าก็บ่สู้กุ้งสดปานใด ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เราซึ่งเรื่องหัวนี่ เอาท้ายครับแน่ดีอยู่ ทางมานี่มันอยู่นี่ครับ แซ่บเลยตัวนี้ ตัวเนื้อมันอยากติดเปียกมันนะ
อืม
อืม เนื้อบ่ค่อย บ่ค่อยนั่นปานใดครับครับแต่ว่ามันนี่โอเคอยู่ ตาครับ แซ่บ หอมขิง หอมเอ่อหัวขิงครับ
อืมมันก็เย็นละ
อืมตัวนี้ จัดการเลยน้องทิน อืม
อืม
เขาที่มือ ตรงหัวนี่มันดีนะครับ สุดยอดแล้ว ครับกินกินกับข้าวแซ่บๆครับ ปรุงรสเรียบร้อย สูตรที่เด็ดอ้ายหนุ่มดูดีครับ หัวมันกุ้ง มันกุ้งเยิ้มๆหวานๆเลย
อืม
ดูหัวน้องกระถินแซ่บ
หมดแล้ว
ถ้าตัวมันบ่ค่อยมีเนื้อตัวมันเปล่ามันเป็นกุ้งแช่ฟิตมากมันเลยอยากเปล่าแน่เลย ภาษาลาวเขาเอิ้นเฝ้าครับแต่ภาษาไทยมันสิแบบ เนื้อมันกวงนะมันไม่มันไม่เนื้อครับ <laughs> ข้างในมันอัดฟิตมาโดนเพิ่มเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ เนื้อมันหดเบิดครับ ครับมันก็สิได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> จากตัวนี้ เราก็แซ่บเพื่อครับโดนๆได้กินเที่ย
ตกไปหนึ่งครับ
อืมดัด วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นครับ วุ้นเส้น ครับแซ่บกันครับ ครับ กุ้งยั่วๆเลยมื้อนี้
อืม
แซ่บหลาย ได้ครับป่ะ
อืมติดจางเลย
<laughs> อืม ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็มันก็จะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ดีก็จะขอ หยุดไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืม ขอบคุณพี่น้องเราที่ติดตามรับชมรับฟังครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดูดีนะครับให้ได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ